เอาแล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผม XZnos ซึ่งนะครับวันนี้ผมจะมาสอนฟาร์มในแบบของ Grand Piece นะครับ Grand Piece Online นะครับหรือ GPO นั่นเองนะครับวันนี้จะมาสอนฟาร์มตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล325 นั่นเองนะครับเพราะนะครับเราจะมาเริ่มฟาร์มตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล15 ก่อนนั่นเองนะครับซึ่งเลเวล1ถึงเลเวล15 นี้อาจจะเป็นเลเวล10 ก็ได้นั่นเองนะครับ ผมจะแนะนำเลเวล15 แล้วกันครับเพื่อ make sure นั่นเองนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมดีกว่านั้นก็เลเวล10 ไปเกาะอีกต่อไปเลยให้รับช่วยกับแดมนั่นเองนะครับซึ่งการฆ่าแต่ละครั้งครับให้เราเดินรอบไอตัวพวกนี้เอาดีกว่านะครับนี่เดี๋ยวเรามาอย่างนี้ปุ๊บ ก็ตีนั่นเองครับ โดยวิธีการตีครับเราสามารถต่อยและกด spacebar เพื่อการยก ทำการโจมตีได้นั่นเองนะครับดูนะครับ ก่อนจะตีให้กดบล็อกหนึ่งทีด้วยนะ แบบนี้ นะครับ1 2 3 4 5ครับเป็นการตีแล้วกดลงนั่นเองครับซึ่งสามารถทำสอง combo ได้ เยอะอยู่นั่นเองนะครับ ให้ฟาร์มพวกนี้ไป5ตัวนะครับ ส่วนบอสตัวนี้ครับจะ drop เป็นผ้าปิดตานั่นเองนะครับผ้าปิดตานี้ครับบวกเลือด5เนี่ยเป็นผ้าปิดตานี้นะครับบวกเลือดมา5นะครับ อยากให้เรา quest รับ quest รอนนี่นะครับในการตีบอสนะครับ นี่ครับตีตัวนี้เลยตัวกลาง ไม่โดนได้ไงอ่ะ ตีอย่างนี้ก็ได้ นะครับซึ่งมันจะ drop เป็น ผ้าปิดตาเนี่ย ซึ่งผมได้ไปนะครับมันก็จะเลยไม่ drop อีกอันหนึ่งนะครับ พอเราฟาร์มตัวพวกนี้ถึงเลเวล15แล้วนะครับหรือเลเวล10ก็ได้นะผมบอกแค่นี้ ให้เราไปเกาะอีกเกาะหนึ่งนะครับเกาะนี้นะครับให้เราไปทางทิศ W นั่นเองนี่นะเป็นเกาะซ้ายนะชื่อว่าเกาะแซนโดรา ซึ่งครับให้เรามา save เกาะตรงนี้กับโลโบนะครับส่วนโบมี่ครับให้เรามาซื้อเข็มทิศอันนี้นั่นเองครับซึ่งเกาะแต่ละเกาะใน map นี้ครับถือว่าไกลและกว้างมากนั่นเองนะครับเป็นเกาะเป็น map ใหญ่เนาะต้องเข้าใจ ให้เรามารับ quest กับไอตัวที่เป็นแบบน้ำนั่นเองครับตัวนี้ครับรับ quest โดยการฆ่า Sand Bandit ครับทั้งหมด8ตัวนั่นเองครับผมจะเข้าแบบแค่ตัวเดียวนะครับเป็นการแบบลองให้ดูนะครับ ซึ่งวิธีฟาร์มก็เหมือนเดิมครับ ก็แนะนำครับต้นก็อัพเป็น strength ไปก่อนนั่นเองครับซึ่งก่อนนี้ครับมีอยู่2พื้นที่นั่นเองครับ เป็นด้านบนอีกที่หนึ่งครับให้เรา quest กับทรอนนะครับซึ่งคนนี้ไม่ต้องไปทำนะครับความแค่ตรงนั้นครับถึงเลเวล30นั่นเองครับ ซึ่งทรอนเนี่ยมันจะให้ตีแบบบอสนั่นเองครับดูครับบอสเป็นตัวนั้นนะครับตัวกลางอ่ะ ซึ่งตียากมากครับช่วงเลยแบบเลเวลแรกๆนะครับมันตีแบบไม่ไหวแล้วครับคนเดียวนี้ครับเป็นลูคิดนะฮะ บอสจะอยู่ตัวนี้ นี่คือ ถ้าแหลกไปก็ขอนะครับ ซึ่งครับมันจะเป็นการ drop ปืนบาซูก้านะครับซึ่งผมไม่รู้ผมมีป่ะนะ เนี่ยมีครับบาซูก้าเป็นไม่ใช่เบิร์นบาซูก้าเป็นบาซูก้านี้นะครับ เกาะต่อไปให้เราไปทางในทิศ N นั่นเองครับทิศเหนือนั่นเองครับให้เราไปตรง นี่ครับเราเจอเกาะฮะแบบโหโคตรเป๊ะเลยกูนี่เก่งจริงๆ อย่าลืมนะครับมา save map นั่นเองครับกับ save เกาะกับโลโบนั่นเองนะครับกับแล้วอาจจะซื้อเข็มทิศไปก็ได้นะครับราคา ถูกๆนั่นเองนะครับก็ ซื้อไว้นะครับเผื่อกลับมาต้องตีนั่นเองครับ ซึ่งให้เรารับ quest กับโรเบิร์ตครับซึ่งเกาะนี้ครับจะมีจุดฟาร์มอยู่3จุดนะครับ เป็นจุดฝั่งนู้นแล้วก็ตรงกลางเป็นบอสแล้วก็ฝั่งนี้ที่เป็นฟาร์มง่ายๆนะครับ ซึ่งผมจะสอนแค่สองที่นะครับสำหรับฟาร์มง่ายๆเลยก็ให้เรารับ quest ตัวให้การตัวพวกนี้ทั้งหมดครับ8ตัวนะครับ นี่จากการตัวพวกนี้ครับ8ตัวเลย เราสามารถมาจัดการตัวบนนี้ได้นั่นเองครับซึ่งในการแต่ละครั้งที่เราจะฆ่าครับมันก็ใช้เวลานานให้เราฟาร์มจุดนี้นั่นเองนะครับฟาร์มแค่3ตัวก็ได้นะครับบนไว้นั่นเองครับตัวหลังครับไม่พยายามไม่ต้องไปฟาร์มเดี๋ยวครับแต่ยากครับซึ่งต่อมาเป็นจุดของบอสนั่นเองครับบอสตัวนี้นะครับเอาไว้ฟาร์มกับเพื่อนนะครับ ซึ่งผมก็ใช้เวลานานกว่าจะตีเสร็จนะท่านผู้ชม ดูครับ จะตีก็ตีเสร็จซึ่งมอร์แกนครับจะ drop เป็นหน้ากากมอร์แกนครับนี่ผมใส่อยู่เบอร์เรียอยู่ไหนวะนี่ครับ นี่ จะบวกเลือด25เลยนะถือว่าบวกเลือดมาเยอะมากนั่นเองครับ พอเราฟาร์มถึงเลเวล50แล้วนั่นเองครับให้เราไปเกาะต่อไปได้ซึ่งเกาะต่อไปที่เราต้องไปคือเกาะโซนะครับเกาะโซจะอยู่ระหว่าง SW แล้วก็ W นั่นเองครับหลังจากเราออกมานั่นเองนะครับ อยู่ระหว่างนี้นี่นะครับเราถึงเกาะโซเลยนั่นเองนะครับเป็นเกาะเผ่ามิงนั่นเองนะครับซึ่งวิธีฟาร์มก็ เหมือนเดิมนะให้เราฆ่าไอตัวให้เราฆ่าพวกเผ่ามิงนั่นเองนะครับนั่นเองนะครับ ให้เราฆ่าพวกเผ่ามิงครับ แล้วก็รับ quest กับไอตัวไม่ใช่ตัวให้เรารับ quest อย่าเพิ่งรับ quest ครับให้เรามาเซตเกาะกันให้เรารับ quest เซนมานั่นเองโดยการให้เราฆ่า เจ้าพวกนี้นะครับ7ตัวนะครับพวกเกาะโซนะครับ เกาะโซนะครับเป็นเกาะที่เราสามารถทำ electro ได้ครับ electro ทำไงโดยการเราเก็บนี่ครับเราขึ้นไปด้านบนเลยถ้าจะเอา electro นะแต่ผมก็ไม่ทำหรอก ให้กับชาร่าเกาะโซนะครับให้เราฟาร์มผมฟาร์มถึงเลเวล80ครับฟาร์มวนไปเรื่อยๆครับชิวๆให้ถึงเลเวล80นะครับซึ่งท่านผู้ชมครับหลังจากท่านผู้ชมฟาร์มถึงเลเวล80แล้วนั่นเองนะครับให้เราไปทางทิศ N นะครับ N นะครับทางทิศ N ครับเพื่อไปบาลันติเย่นะครับบาลันติเย่นะครับ นี่นะพอเรามาทิศนะครับเราจะเจอตรงเป็นท่าปลานะท่าเรือนะเป็นปลานั่นเองนะครับเป็นเกาะ เป็นเรือตรงปลานะครับซึ่งตรงนี้สามารถเรียนท่าขาดำได้นะครับ ก็ตรงนี้ให้ฟาร์มถึงเลเวล100เนี่ยให้เรารับ quest กับเชฟนะครับเชฟไลซ์กับโบมี่นะหรือซื้อเบโอมี่นั่นเองครับแต่อย่าเพิ่งครับ ท่านผู้ชมคงสงสัยนะใช่ไหมแบบเอ้ยจุด save อยู่ตรงไหนครับให้เราขึ้นไปด้านบนนั่นเองครับ ตรงทางเข้าตัวนี้ครับตัวนี้จะมีแบบ โรโบนั่นเองนะครับโรโบให้ save ไว้ตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วเราก็ไปฟาร์มครับซึ่งตรงนี้จะเป็นที่ที่ฟาร์มโคตรยากนั่นเองนะครับ นะครับ8ตัวนะครับซึ่งค่ายพวกนี้มันฆ่ายากมากครับไอตัวพวกนี้มันถือลูกซองไว้ดูนะ นี่คือแบบถือลูกซองครับถ้าทุกคนประมาณเลเวล80นะครับหรือเลเวล80จะตีแรงมากนะครับตัวนี้สามารถตีท่านผู้ชมเกาะแตกได้นะครับ แต่มันจะมาเรื่อยๆนะพอแล้วนะครับซึ่งตัวนี้ผมแนะนำครับฟาร์มยากมากครับให้เราฟาร์มไปทีละตัวครับเข้าไปด้านในครับเข้าไปได้นะครับด้านในเข้าไปด้านในดีกว่านะครับ ด้านนอกไม่มี ให้เราเข้าไปด้านในครับซึ่งด้านครับจะมีแบบตัวต่อยหมัดเหมือนกันนะ มันจะเป็นเลงตัวต่อยหมัดเหมือนกันนะ เนี่ยพอเราฟาร์มครบ8ตัวนะครับเราจะเลเวล105นะครับ105ให้เราไปเกาะใหม่นั่นเองครับเกาะนี่เป็นเกาะสกายเปียนะครับ105เราจะเริ่มฟาร์มสกายเปียละ ซึ่งท่านผู้ชมครับเราฟาร์มถึงเลเวล105แล้วเกาะ ไปทางทิศนี้นะครับ N ระหว่าง N E กับ E นั่นเองนะครับ เอาเรือก่อน ให้เราไประหว่างนี้นั่นเองนะครับนี่นะครับเราเห็นตรงกลางนั้นเหมือนต้นไม้ยาวๆลงมาได้ซึ่งไม่ใช่ต้นไม้นั่นเองนะมันคือน้ำซึ่งเกาะสกายเปียนะครับต้องเป็นเรือใหญ่เท่านั้นนะครับถึงจะขึ้นน้ำได้ครับ เรือ hoverboard แบบผมครับ ขึ้นไม่ได้นะครับเรือใหญ่เรือเล็กเรือแบบปกตินะครับขึ้นได้จะไม่เอา hoverboard ไปสกายเปียเราจะฟาร์มยาวซึ่งน้ำนี้นะครับไม่ได้อยู่แบบตลอดเวลาแบบเฮ้ยน้ำจะออกนะครับมันจะมีเวลาน้ำปิดอยู่เหมือนกันนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้น้ำจะเปิดอยู่เรื่อยๆนะครับให้เราขึ้นไปนี่นะครับ เรามาถึงระหว่างทางสกายที่ตอนนี้ครับน้ำได้หายไปแล้วนั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมครับผมเกิดปัญหาแล้วว่ะ ผมหาเสาน้ำไม่เจอท่านผู้ชมครับระหว่างทางที่ท่านผู้ชมเดินมาระหว่าง E นะครับให้ท่านผู้ชมหาเสาน้ำนั่นเองนะครับ ซึ่งเสาน้ำจะเกิดตามไปแล้วใช่นะครับผมหาเสาน้ำให้ผู้ชมหาเสาน้ำให้นะครับมันจะเป็นเสาน้ำขึ้นไปให้เราใช้เรือใหญ่บินขึ้นนะซึ่งผมตอนนี้ผมจะกระโดดขึ้นนั่นเองครับ นี่คือทางที่ท่านผู้ชมจะมานั่นเองครับซึ่งท่านผู้ชมครับตอนเราขึ้นเสานั่นเองครับให้เรากระโดดลงเรือมาสักจังหวะหนึ่งนั่นเองครับให้เรากระโดดลงมา อยู่แถวๆตรงนี้นั่นนะครับโดยใช้แกปโปะสักหนึ่งทีนะครับ yes ใช้แกปโปะนะครับโดยใช้แกปโปะลงมานั่นเองนะครับตรงแถวๆตรงนี้นี่เราให้เขาวิ่งเข้าไป Heaven Gate นะครับหรือประตูสวรรค์นั่นเองนะครับ ลงไปเลย ซึ่งตรงนี้ให้เรา save island นั่นเองนะครับแล้วก็สามารถซื้อโบมี่ได้โบมี่จะพาแบบมั่วๆหน่อยนั่นเองนะครับมันจะพาแบบเราอยู่ตรงนี้ตรงนี้ครับให้เราวิ่งมาด้านหลังโบมี่นั่นเองนะครับให้เรามาตรงนี้นั่นเอง นี่จุดฟาร์มจุดแรกนะครับเอาตัวนี้ครับตั้งแต่เลเวล105ถึง130นั่นเองนะครับเพื่อ perfect ในการฟาร์มเลยครับต่อไปซึ่งตัวนี้ครับให้เราฟาร์มแบบง่ายนะครับตัวนี้จะฆ่าง่ายพวกนี้จะฆ่าแบบยากหน่อยนึงนะครับสำหรับที่มาใหม่นั่นเองครับแต่ด้วยเลเวลที่เราเยอะถึง105แล้วนั่นเองครับเราจะฟาร์มได้นะครับ เราฆ่า Sky Bandit ครับ5ตัวนั่นเองครับเราก็ฆ่าเลยครับตัวนี้ครับตัวแรก ซึ่งตัวนี้จะตีแรงมาให้เรากดบล็อกไว้ตลอดเลยนะครับ ถือว่าผมเตือนแล้วนะ ให้เรากดบล็อกไว้คอม เราตีหนึ่งจังหวะหนึ่ง combo นะครับ กดบล็อกหนึ่งที ตีไปเรื่อยๆนั่นเองครับ ซึ่งมันจะมาเรื่อยๆนั่นเองครับ จนถึงเราเลเวล130นั่นเองครับให้เราฟาร์มตัวนี้นะครับ ตัวที่ต่อมาครับก็ยังวนอยู่ในที่สกายเปียนั่นเองครับให้เรากระโดดมาอยู่แถวๆตรงนี้ ให้กระโดดมาอยู่แถวๆตรงนี้นั่นเองนะครับ นี่ตรงนี้เลย เกาะกลางครับให้เราขึ้นไปทางนั้นครับ นี่ครับ เราสามารถ save ที่ตรงนี้กับโลโบได้นะครับ save ไว้เลยเพราะเราจะฟาร์มตัวนี้ถึงเลเวล160นั่นเองนะครับ นี่ ตรงนี้นั่นเองนะครับจะมีอยู่2 quest นะครับเป็นเชฟ quest เซนนะฮะเชนนะฮะ นะครับให้ฟาร์มตัวพวกนี้นั่นเองนะครับซึ่งวิธีฟาร์มเขาก็ง่ายๆเลยนะครับถ้า ง่ายๆมากเลยนะครับให้เราแบบมีผลประสาทหรือเริ่มมีอะไรหลายๆอย่างนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับเราควรไปเรียนแบ็คเล็กแล้วนั่นเองนะครับโดยการฟาร์มเองครับก็เราให้ตีตัวพวกนี้ครับ castle ก่อนนะก็ผ่าน ส่วนนี้ผมอาจจะ lag หน่อยนึงนะครับขอโทษนะครับที่มัน lag เนี่ยให้ค่าตัวพวกนี้ครับทั้งหมด5ตัวนั่นเองครับถือว่าน้อยมากนะครับ เดี๋ยวนั่งตีด้านหลังอะไรตัวเลย นี่ครับ นี่คือจุดฟาร์มที่2จุดฟาร์มที่2ผมก็ไม่แนะนำให้ฟาร์มเป็นฟาร์มบอสนะครับซึ่งเราฟาร์มตัวด้านล่างถึงเลเวล160นั่นเอง เกาะสกายเปียร์ยังไม่หมดเท่านี้นะครับยังมีเกาะที่หนึ่งครับเป็นที่สำหรับตีบอสเอเนลนะครับซึ่งเรามาสกายเปียร์เราไม่ได้ตีเอเนลก็ไม่ใช่เรื่องนั่นเองครับให้เรามาตรงนี้นะครับ เอเนลนะครับไม่แนะนำให้ตีเลยนั่นเองนะครับคนเดียวนะครับเน้นนะเน้นย้ำนะคนเดียวไม่แนะนำให้ตีนะครับให้ตีกันหลายๆคนนะ3คนขึ้นไปได้เองนะครับแนะนำเลยนะ เอเนลจะ drop เป็นกองนะซึ่งกองผมก็ยังไม่มีนั่นเองนะครับ ซึ่งบอสตอนนั้นผมก็ยังไม่มีของนะเป็น drop เป็นผ้าคลุมกับอะไรสักอย่าง ซึ่งนะจะ drop เป็นกองกับกระบองนะกระบองเป็น pole นะครับ pole นี่นะครับ ผมตัว เนี่ยเป็นโพนี้ Golden Pearl อันนี้จะเอาไว้ฟาร์มดีมากระดับนี้นะ ก็พยายามหาเพื่อนมาตีแล้วกันนะหลังจากเราเลเวล160นะครับให้เราไปอีกเกาะหนึ่งได้เลยหลังจากที่ฟาร์มถึงเลเวล160นะครับให้เรามาทางทิศ NW ตรงไปครับจะเจอเกาะกาวิโต้นะครับเป็นเกาะฟาร์มตั้งแต่เลเวล160ถึง190นะครับเป็นเกาะแบบนี้นั่นเอง นะผมจะเข้าทางด้านหน้านะครับ ซึ่งเกาะนี้นะครับฟาร์มตั้งแต่160ถึง190ครับซึ่งเรารับ quest จากฝั่งนี้นั่นเองครับเอ้าอยู่ด้านในนั่นเองนะครับเข้าตัววงการเลย ฟาร์มจากตัวนี้นะครับให้เราก็แบบมิสกะโดยการฆ่าพวกกาวิโตอันเดอร์แมน4ตัวนะครับน้อยมากครับถือว่าแบบแบบแค่ basic ครับ4ตัวนั่นเองครับซึ่งหลังจากฟาร์มตัวนี้เสร็จนะครับให้เราไปฟาร์มที่หนึ่งนั่นเองครับหรือตัวนี้เราไม่ฟาร์มก็ได้ครับให้ฟาร์มตัวนี้ถึง190เลยก็ได้นั่นเองนะครับนี่ครับให้เรามารับ quest กับตัวนี้นั่นเองครับชื่อว่า ยังนั่นเองยังไม่ได้นอนนั่นเองครับโอ้ย โดนไล่วะแป๊บนึงนะจะไล่กูไปถึงไหนเนี่ยโอเคครับไปแล้ว ตัวนี้นะครับให้เรามารับ quest กับยังหยองยิงวุ้งอะไรนะครับให้รับตัวนี้ครับโดยการฆ่าพวก ตัวพวกนี้นะครับซึ่งผมจะไม่ฆ่าให้ดูนะครับมันฆ่านานมากครับส่วนตัวนั้นนะครับ เวอร์ก้านะครับจะได้ฆ่ากับกาปิโตบอสนั่นเองนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีผลปีศาจหรือยังไม่ได้ผลปีศาจครับมาฟาร์มตัวนี้ดีที่สุดครับ ฟาร์มลาบเทตัวเคลียร์ตัวนั่นเองครับถึงแบบเก่งหน่อยนิดนึงก็ฟาร์มตัวนั้นครับได้ EXP เยอะกว่าครับ หลังจากนี้เป็น190ถึง325แล้วนั่นเองนะครับทำไมถึงเป็น325ล่ะทำไมถึงไม่เป็น225 2 2อะไรก่อน250ก่อนนะครับ เพราะหลังจากนี้ครับ มันจะฟาร์มง่ายแล้วนั่นเองนะครับเกาะต่อไปนะผมจะไม่บอกเกาะต่อไปนั่นเองจะเป็นเกาะที่ฟาร์มง่ายแล้วนะ ตั้งแต่เลเวล190ครับถึง325หรือตันเลยนั่นเองครับ เราออกมาจากเกาะทาง บอสกาวิโต้นั่นเองครับหรือแบบเราจะไปออกจากทางนู้นก็ได้นะครับ ให้เรามาทางทิศนี่ครับทิศ ระหว่าง NE นะครับนี่ตรงนี้เลยไปเลยนะครับชิคแค่สปาย ไปเลย เนี่ยระหว่าง NE นั่นเองนะครับ NE กับ E เนี่ยจะเจอ cave นะหรือถ้ำนั่นเองครับตัวนี้ครับ เป็น puzzle นั่นเองครับเป็นเขาวงกตนั่นเองครับให้เราไปจอดหน้าถ้ำก่อน ปึ๊บ นี่ครับเรารับ ซื้อเราซื้อจาก ให้เราซื้อโบมี่ไว้ด้วยนะครับหลังจากนี้เราแบบอาจจะแบบฟาร์มตัวอื่นก็ได้นะครับมีบอสนั่นเองครับ ให้เราซื้อตัวนี้ครับเป็นฟองน้ำนะครับจากบราดนั่นเองนะครับเราจะได้แบบฟองน้ำมาครับ แล้ว save หน่อยท่านผู้ชมก็อาจจะกินแบบ shark ซึ่งนะครับผมจะกินเลยนะครับชุบกินไป ลงเลยครับแล้วเรารีบลงไปนั่นเองครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากนี้ครับผมจะไม่บอกที่นะครับวิธีไปครับให้ดูท่านผู้ชมดูคลิปผมครับ เดินตรงไปครับว่ายน้ำขึ้นเลยตรงนี้ ข้อซ้ายจะมีรูตัวนี้ครับ ไม่ใช่ตัวนี้ ตัวนี้นั่นเองครับ เอ๊ะ ถูกแล้วดิ ข้อนี้ครับอันนี้แล้วก็ ซ้ายครับ ตรงครับ ขวา ตรงครับ ซ้ายครับ ตรงครับ ตรงครับ ขวา ตรงครับ ผมงง นะตรงครับ จะมีทางตรงนี้ครับ ให้เราไปทางนี้ได้ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับจะไปทางนี้หนึ่งนะครับ ให้เราไปทางนี้นะครับ แล้วตรงไปเลย เอาไม่ใช่ พอแบบ เราเริ่มหมดนะครับ ฉลามก็จะมาครับ นี่ดูตามผมเลยแล้วกัน เอาหลงแล้ววะ เนี่ยเจอแล้วนะครับ ท่านผู้ชมก็หาคลิปจาก YouTube ช่องอื่นดูนั่นเองครับ ผมก็แบบเปิดแบบบุคคลนั้นให้ดูนั่นเองครับ ซึ่งมึงก็จะหาไม่เจอนั่นเองครับ <laughs> หาไม่เจอหรอกไอ้สัตว์ นี่นะครับ ผมก็ขอโทษนะครับที่ผมแบบพาทางมั่วนั่นเองครับพวกผมก็ ตามหา YouTube ครับ ให้เรา save บนโลโบนะครับ ซึ่งเนี้ยเราจะฟาร์มถึง 325 ครับ ฟาร์มตรงไหนนั่นเอง ฟาร์มตรงนี้นะครับ ข้างๆเลย นี่ครับ นี่ครับ ให้รับคุยกับตัวนี้เลยครับ เบกกี้นะครับ ตัวนี้ครับให้ฟาร์มเรื่อยๆเลยครับ ถึง 325 นะครับ นี่รับเลย ทำไมผมถึงให้ฟาร์ม 325 เลย เพราะมันฟาร์มง่ายที่สุดแล้วนะครับ นะครับ ฟาร์มได้3ตัวละ แล้วก็ เดี๋ยวทำต่อยแรงอยู่นะ ดูดิ เนี่ยฟาร์มก็5ตัวครับ แล้วเราสักพักนึงมันจะเกิดนะครับ ซึ่งตรงนี้เกิดเร็วมากนั่นเองครับทำไมผมถึงไม่พาฟาร์มตรงที่ใหม่นะครับ เพราะฟาร์มยากนั่นเองครับ ก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปที่สอนพาฟาร์ม ถ้าท่านผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับผมด้วยนั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย